ครับ ตอนนี้น้องฟิล์มมาถึงบ้านแล้วนะครับผม ฝนตกเลยนะครับตอนนี้ น้องหมาก็ดีใจนะครับเจอพี่ฟิล์ม วันนี้เรา เซอร์ไพรส์สุพรรษานะครับ ซึ่งสุพรรษาก็ป่วย เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
ป่วยมาวันสองวันแล้วนะครับ ตอนนี้รับพี่ฟิล์มมาถึงแล้วนะครับมาถึงบ้านแล้วฝนตก ก็เลย เซอร์ไพรส์สุพรรษานะครับ สุพรรษายังไม่รู้นะครับว่าพี่ฟิล์มมาถึงแล้ว สุพรรษายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปฏิกิริยานะครับว่า สุพรรษาได้เจอพี่ฟิล์มจะเป็นยังไงนะครับซึ่งน้องก็ ป่วยนะครับ เหมือนแบบว่าจะถ่ายท้องนะครับผม เป็นไงไม่ได้เจอน้องหลายวัน
ก็คิดถึงน้องค่ะ
คิดถึงน้องอยากเจอกันแล้วเนาะ น้องก็คงจะคิดว่าเอ้ยพี่ฟิล์มไม่ได้เจอพี่ฟิล์มหรอกวันนี้ ฝนตกนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาสุพรรษา
เพชร
แล้วก็จะพาสุพรรษามาหาพี่ฟิล์มนะครับ นี่ ฝนตก แฉะชื้นไปหมดนะครับผม เดี๋ยวไปหาสุพรรษาก่อนนะครับผม เป็นไงบ้างลูกฮะ หายดีหรือยังคะวันนี้ หายดีหรือยัง รู้สึกว่าจะกิน สมุนไพรได้แล้วนะครับ กิ่งโพนะครับผม ดูยังเงาเงาเนาะ ยังไม่ล่าเริงเท่าไหร่นะครับ พ่อพาใครมานี่ ไปหาหน่อยไหมล่ะ ฮะ ไปหาหน่อยไหม ไปพาน้องออกมาหน่อยเร็ว อันนี้ก็คือ กิ่งโพสมุนไพรนะครับ เอามาไว้ให้ช้างป่วยนะครับ ตอนนี้ก็ มูลของสุพรรษาก็เริ่มที่จะเป็นก้อนแล้วนะครับผม ก็พาไปเลย พาไปหา คนพิเศษจะได้หายป่วยเร็วๆเนาะ น้องยังไม่รู้นะครับว่าจะได้เจอกับใคร หายป่วยหรือยังเนี่ย ไหนเรียกน้องสิ
สา
อะไรนี่เอาเรียก
สา
เอา เอาเอาเอา เอา เป็นไงครับ เอา เอา เอาอยู่ไม่เป็นแล้วเอา ไม่ต้องนั่งหรอกลูกไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง ดีใจนะครับได้เจอพี่ฟิล์มครับคงจะหายป่วยเลยครับ ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง ไปไหนมาเนี่ยโอ้ย โอ้คิดถึงกันแรงครับโอ้ คิดถึงแรงคิดถึงแรง พี่สาวไปไหนมา หนูคิดถึง หายป่วยเลยมั้งครับนี่ โอ้ไม่คิดว่าจะได้เจอ ไม่คิดว่าจะได้เจอพี่ฟิล์ม คิดถึงจังเลย
มานี่มา
งอนเหรองอนเหรอ อ้าวงอนพี่ฟิล์มเดินหนีพี่ฟิล์มอย่างนั้นน่ะ ฮะ
สา มานี่มานี่มานี่ มาแล้ว
อ้าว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 
มานี่มานี่
อ้าว
มา
พี่ฟิล์มอุตส่าห์มาหานะเนี่ย งอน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  เอาใจหรือยังล่ะ งอนนะเนี่ยงอนนะเนี่ย งอนแล้ว อาการนี้คืออาการงอนนะครับงอน แบบไม่ได้เจอหลายวันนะครับ เดินหนีเขาแล้วเหรอนั่นน่ะฮะ เขาไม่หามาหาเดินหนีซะงั้นนะ ระวังเขาไม่มาหาอีกนะ อ้าวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอา เดินหนีเขาล้มทีเดียวถึงกับกระโดดมาเลยเหรอ ฮะ เขาล้มทีเดียวถึงกับกระโดดมาเลยเหรอ โอ้ หายงอนหรือยังหายงอนหรือยัง
หายยัง
พี่ฟิล์มถามนะ พี่ฟิล์มถามข่าวถามไถ่เป็นยังไงลูกฮะ ตอบพี่ฟิล์มมาหายหรือยังคนสวย ตอบพี่ฟิล์มหรือยัง ตอบหรือยังคะ
หายหรือยังหื
หายหรือยังคะ
จ้า หายยัง
ดีขึ้นหรือยังคนเก่ง ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยัง น่ะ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  เอา ตอบสิตอบแม่แม่สิดีขึ้นหรือยังคะ
หายหรือยัง
เอา หายหรือยังคะ สา หายหรือยังลูก สงสัยยังเพลียๆนะครับ มาถึงเลยก็จะ นั่งลงเลยนะครับผมอ้อนพี่ฟิล์มของเขา เนี่ยอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น ไม่เอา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 
อย่าเล่นอย่าเล่นไม่ใช่ของเล่นซะ
ไม่เอาไม่เอา
จุ๊บหน่อย
ได้กำลังใจล้นหลามจากพี่ฟิล์ม หายแล้วแหละ ขนาดนี้แล้ว คงจะหายแล้ว หายป่วยทันทีเลย ฝนตกพอดีฝนหยุดตกพอดีเลยครับไปออกมาเดินไป หน้าบ้านหน่อยไปออกกำลังกายหน่อยเร็ว ไป ไป ระวังลูกระวังลื่นล้ม แฉะ ไม่ต้องเดินไกลคนป่วยไม่ต้องเดินไกลนะคะ นี่กิ่งโพสมุนไพร สมุนไอกิ่งโพนาสินตัดมาให้นะครับนี่ กินก่อนพี่ฟิล์ม โอ้ยสุพรรษาตัวน้อยนี่ หายไวหายไว พี่ฟิล์มก็เป็นห่วงเป็นห่วง ไม่มีจิตใจจะเรียนเลยใช่ไหม ฮะ
ค่ะ
เป็นห่วงน้องแรง เป็นห่วงอยู่แล้วเนาะ ไปเดินไปถึงลาดยางหน่อยไป สุพรรษาลูก
มาสาวมา
เดินหน่อยพี่ฟิล์มพาเดินจะได้หายป่วย ไม่ต้องเดินไกล เอาอกเอาใจกันน่าดูนะครับ ไม่ละเริงนะครับเพราะว่าสุพรรษาป่วยนะครับตอนนี้ ก็ยังไม่หายดีนะครับอยู่แถวนี้แหละค่ะ
บุญหลง
พี่ฟิล์มไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว ยังค่ะยังค่ะ หนูยังไม่สบายค่ะแม่ หนูยังไม่สบาย ให้พี่ฟิล์มกอดในวันเอา พี่ฟิล์มกอดหน่อย ยังไม่หายงอนอีกเหรอ ยังไม่หายงอนพี่ฟิล์มเหรอ พี่ฟิล์มจ๋า สงสัยกอดกัน ครับผม วันนี้ก็ อมยิ้มนะครับ หลังจากที่สุพรรษาป่วยก็ได้เจอกับพี่ฟิล์มถึงกับ สดชื่นสดใสขึ้นมาทันทีนะครับผม แต่ก็ยัง รู้สึกว่ายังเพลียๆนะครับสุพรรษายังไม่เล่นเท่าไหร่นะครับ โอ้สุพรรษาเป็นอะไรเนาะวันนี้นี่เนาะ ฮะ หนูเป็นอะไรลูกเป็นอะไร ฮะ โอ้ น้องเป็นอะไรครับวันนี้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ว่าดีใจหรือว่าเสียวอะไรนะครับเนี่ย ตั้งแต่ออกมาถึงลาดยางแล้วครับ หนูดีใจเหรอลูกเป็นอะไรคะ โอ้ยน่าจะงอนพี่ฟิล์มหรือเปล่าครับ งอนพี่ฟิล์มหรือเปล่า เพราะว่า วันพุธก็ไม่ได้เจอนะครับ สงสัยจะงอนนะครับไม่ได้เสียวไม่ได้อะไรนะครับงอนแน่นอนเลยอย่างนี้ ถ้าน้องพูดได้คงจะพูดว่า ไปทำไมหลายวันจังไม่ยอมมาหา คนก็ป่วยอยู่ด้วยคิดถึงก็คิดถึง น่าจะประมาณนี้นะครับคงยังไม่ได้เสียวอะไร เอาทำยังไงทีนี้ล่ะ อ้อนอ่ะอ้อนน้องอ่ะ อ้อนน้องยังไงถึงจะหายงอนเอา
มานี่มานี่มานี่
เอาอ้อนยังไงเอาเดินหนีแล้วนั่น
สา
พี่ฟิล์มอ้อนแล้วเนี่ยพี่ฟิล์มอ้อนแล้วเอา
มามามา มานี่มา
ดีกันดีกันดีกันเอาดีกันจับมือกันก่อนดูงอนงอนดูงอนงอน
มามา
เอาดีกันเนาะดีกันอะดีกันดีกัน ดีกันนะสุพรรษา พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์พี่ก็อยู่2 วัน ไปกลับบ้านเนาะมา
ภาษามากลับบ้านเร็วๆสา
มา ดีกันแล้วดีกันแล้วหายงอนแล้ว เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเดี๋ยวปิดคลิปก่อนครับเอา
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้สุพรรษาหายป่วยไวๆนะครับ สุพรรษาได้เจอพี่ฟิล์มแล้วครับ รักกันรักกันรักกันโอเคครับผม
สา
Please subscribe like and share Family SRITHAPTHAI Thank you good luck บ๊ายบาย.